อี พี แปด สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง Berry Hearts ในตอนที่ แปด เชิญรับฟังได้เลยครับ ระหว่างที่พระเอกเดินกลับห้อง เขาล้มลง ใบหน้าแดงก่ำจากอาการแพ้ ประธานชาสั่งให้รีบเรียกรถพยาบาล นางเอกรีบวิ่งเข้ามาหาพระเอกก่อนที่พระเอกจะหมดสติไป นางเอกเห็นอย่างนั้น เธอจึงตัดสินใจทำ ซี พี อาร์ ให้พระเอกเพื่อช่วยชีวิตเขา นั่นยิ่งทำให้ฮีชอนรู้สึกไม่พอใจ แท้จริงแล้วนี่เป็นแผนการของจางซอนและพ่อเลี้ยงนางเอก จางซอนรู้ว่าพระเอกแพ้อบเชยขั้นรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ เขาสั่งให้เลขาแอบนำอบเชยไปไว้ในห้องครัว เนื่องจากภรรยาของเขาจะทำอาหารมื้อเย็นและของหวานที่มีส่วนผสมของอบเชยไปฝากครอบครัวประธานชา จางซอนสั่งให้พ่อเลี้ยงนางเอกหาทางให้พระเอกมาทานมื้อเย็นให้ได้ หากพระเอกมาทานมื้อเย็นแต่ไม่ยอมทานของหวาน นั่นอาจแปลว่าพระเอกแกล้งความจำเสื่อม ประธานชาถามหารถพยาบาล ทำไมรถพยาบาลถึงยังไม่มา น้องชายนางเอกจึงช่วยโทรหารถพยาบาลอีกครั้ง พ่อเลี้ยงนางเอกบอกว่าเขาจะไปดูที่หน้าบ้านให้ แต่ความจริงแล้วพ่อเลี้ยงนางเอกเขาไม่ได้โทรเรียกรถพยาบาลเลยด้วยซ้ำ เมื่อรถพยาบาลมาถึง นางเอกขอเป็นคนขึ้นรถพยาบาลไปกับพระเอก ประธานชาและพ่อเลี้ยงนางเอกก็รีบตามไปที่โรงพยาบาล ภรรยาของจางซอนเมื่อได้รับข่าวจากฮีชอนว่าพระเอกแพ้อาหารของเธอ เธอรีบไปหาจางซอนและบอกว่าเธอไม่เคยซื้ออบเชยเข้าบ้าน ทำไมถึงมีส่วนผสมของอบเชยอยู่ในขนมที่เธอทำ จางซอนบอกภรรยาของเขาว่าไม่ต้องกังวล เขาจะไปแสดงความบริสุทธิ์ให้เธอเอง พ่อเลี้ยงนางเอกส่งข้อความหาจางซอนว่า พระเอกอาจจะไม่รอด เพราะตอนนี้หัวใจของเขาหยุดเต้น จางซอนอธิษฐานให้พระเอกไม่รอด เพื่อยุติเรื่องราวปัญหาเหล่านี้ ที่โรงพยาบาล ประธานชาสั่งให้เลขาของเขาไปเอาน้ำชามาให้ แต่หมอโดบอกว่าที่นี่คือโรงพยาบาลไม่ใช่บ้าน และเลขาของเขาก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ พ่อเลี้ยงนางเอกสังเกตว่าประธานชาอาจมีภาวะสมองเสื่อม หมอโดบอกให้ประธานชากลับบ้านไปพักผ่อน และเขาก็ขอตัวออกไปหาคนไข้ก่อน พ่อเลี้ยงนางเอกเดินตามหมอโดออกไป เขาถามหมอโดว่าทำไมหมอโดถึงไม่บอกเขาเรื่องภาวะสมองเสื่อมของประธานชา หมอโดบอกว่าประธานชาแค่เหนื่อยจากเหตุการณ์ของพระเอก แต่พ่อเลี้ยงนางเอกไม่เชื่อ หมอโดจึงบอกว่าประธานชาขอให้เขาเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ พ่อเลี้ยงนางเอกบอกหมอโดว่าจากนี้ไปหมอโดต้องรายงานอาการของประธานชาให้เขารู้เพื่อประโยชน์ของแดซานกรุ๊ป ในขณะนั้นจางซอนก็มาถึงโรงพยาบาลพอดี พ่อเลี้ยงนางเอกและจางซอนเข้าไปหาประธานชาในห้องพัก พ่อเลี้ยงนางเอกแนะนำให้ประธานชาจัดงานไว้อาลัยให้พระเอกเพราะพระเอกไม่มีญาติ จางซอนเสนอว่าเขาจะเป็นเจ้าภาพของงานนี้เอง ประธานชาถามว่า ทำไมพวกเขาถึงรีบร้อนขนาดนี้พระเอกอาจจะรอดก็ได้ จังหวะเดียวกัน หมอคังก็ได้เข็นเตียงพระเอกเข้ามาในห้องพัก เธอขอให้ทุกคนออกจากห้องเพื่อให้พระเอกพักผ่อน หลังจากที่ออกจากห้องพัก หมอคังบอกว่าพระเอกพ้นขีดอันตรายแล้วต้องขอบคุณนางเอกที่ ซี พี อาร์ พระเอกได้ทันเวลา จางซอนบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นเพราะอาหารจากบ้านเขา เขาเศร้าและรู้สึกผิดมากจริงๆ พระเอกอาจจะต้องใช้เวลาสักพักในการฟื้นตัว มาดามพีและชาวประมงมาหาพระเอกที่โรงพยาบาล ชาวประมงส่งโทรศัพท์มือถือที่พังแล้วของพระเอกให้นางเอก เขาเก็บไว้เพราะมีวิดีโอสำคัญอยู่ข้างในและยังมอบของบางอย่างให้นางเอกบอกให้นางเอกเปิดดูเมื่ออยู่คนเดียว เมื่อนางเอกกลับถึงบ้านเธอหยิบโทรศัพท์ที่ชาวประมงให้มาขึ้นมาเปิดและมันกลับเปิดติด เธอดูวิดีโอในโทรศัพท์เป็นวิดีโอที่พระเอกเล่นไวโอลีนให้เธอฟังบนเรือสำราญ นางเอกยิ้มเมื่อเห็นวิดีโอนั้น ในวิดีโอพระเอกหยิบสร้อยข้อมือของนางเอกที่มันพังขึ้นมาตอนนี้เขาเอาไปซ่อมให้เธอแล้ว นางหยิบของที่ชาวประมงให้มา เมื่อเธอเปิดดูข้างใน ก็คือสร้อยอันเดียวกันกับในวิดีโอ กุกคีลูกสาวคนที่สองของประธานชา เธอถูกอัยการเรียกสอบสวนเรื่องติดสินบนเพื่อซื้อบริษัท เมื่อเธอไปถึงสำนักงานอัยการเธอถูกนักข่าวรุมถาม เธอไม่ตอบอะไรแต่เธอรีบกลับขึ้นรถและขับออกไป ทำให้นักข่าวคิดว่านี่เป็นการหลบหนี ประธานชาโกรธมากเมื่อเห็นสภาพของลูกสาว เขาถามพ่อเลี้ยงนางเอกว่า ทำไมจางซอนถึงทำแบบนี้ จางซอนโทรหาพ่อเลี้ยงนางเอกพอดีแต่ประธานชากลับเป็นคนรับสาย ประธานชาถามจางซอนว่า จางซอนเป็นคนวางแผนจะซื้อกิจการให้พวกเขา ทำไมจางซอนถึงปล่อยให้ลูกสาวของเขาโดนอัยการสอบสวน จางซอนบอกว่าเขาไม่ได้ทำเรื่องนี้และบอกให้กุกฮีให้ความร่วมมือกับอัยการ ไม่อย่างนั้นเธออาจจะถูกจับกุม หลังจากวางสายจางซอนบอกกับเลขาว่า เขาจะทิ้งเงินสองล้านล้านในหัวของพระเอกและหาทางเข้าควบคุมแดซานกรุ๊ปให้ได้ ด้านนางเอกเธอขอหย่ากับฮีชอนซึ่งแน่นอนครับฮีชอนปฏิเสธเขาไม่ยอมหย่าเพราะเขาชอบนางเอกมากกว่าที่นางเอกคิด และถ้าพวกเขาหย่ากันนางเอกต้องยอมคืนหุ้นของแดซานกรุ๊ปให้ประธานชา นางเอกไม่สนใจเธอยืนยันจะหย่า หลังจากนั้นนางเอกไปที่จุดเกิดเหตุที่ซิสเตอร์ถูกรถชนเพื่อขอภาพวิดีโอจากจุดเกิดเหตุ นางเอกเก็บข้าวของของเธอกลับมาที่บ้านและได้เปิดดูวิดีโอที่ได้มา เธอพบว่าเลขาของจางซอนก็อยู่ในที่เกิดเหตุ เธอนึกถึงคำพูดของพระเอกที่เขาบอกว่าเขาถูกยิงบนเรือสำราญ เธอจึงเปิดคลิปที่พระเอกเล่นไวโอลินบนเรืออีกครั้งซึ่งในคลิปนั้นก็บังเอิญถ่ายติดพ่อเลี้ยงนางเอกของเธอที่แล่นเรือมาเพื่อลอบสังหารพระเอกด้วย ทันใดนั้นพ่อเลี้ยงนางเอกก็เข้ามาในห้อง เขาขอให้เธอยกเลิกการหย่าเพราะตอนนี้ประธานชาสุขภาพไม่ดีเขาไม่ควรได้รับเรื่องสะเทือนขวัญอีก หากนางเอกยืนยันจะหย่าเธอจะต้องจ่ายค่าปรับจากสัญญาที่เธอเซ็นไว้ก่อนแต่งงาน เป็นจำนวนมหาศาลซึ่งมากกว่าหุ้นที่เธอได้รับ และสั่งให้ฮีชอนมารับนางเอกกลับไป เรื่องราวของการติดสินบนของกุกคีเป็นที่พูดถึงไปทั่วเกาหลีใต้ จางซอนพอใจกับเหตุการณ์นี้เป็นอย่างมาก เขาเดินทางไปพบกับผู้อาวุโสเพื่อเสนอให้พ่อเลี้ยงของนางเอกขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดของแดซานกรุ๊ป เพราะพ่อเลี้ยงของนางเอกเชื่อฟังคำสั่งของผู้อาวุโสและจางซอนมาโดยตลอด แต่ผู้อาวุโสไม่ได้สนใจที่จะครอบครองแดซานกรุ๊ป เขาเพียงต้องการใช้เงินในบัญชีสวิตเซอร์แลนด์ที่เขาจัดตั้งขึ้นกับจางซอนเท่านั้น และเขามีวิธีมากมายให้การเมืองเป็นไปตามความต้องการของเขา จางซอนไม่เห็นด้วยเขาบอกว่าประธานาธิบดีดำรงตำแหน่งเพียงห้าปีแล้วหลังจากนั้นล่ะ เขาตำหนิว่าอีชอนยงเป็นคนเห็นแก่ตัว ขณะเดียวกัน ประธานชากำลังหารือเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่งของผู้อำนวยการชเวให้เป็นรองประธาน เมื่อพ่อเลี้ยงนางเอกทราบข่าวนี้เขาถามประธานชาว่าทำไมไม่พูดคุยกับเขาก่อน ประธานชามองว่าพ่อเลี้ยงนางเอกเป็นทั้งลูกเขยและรุ่นน้องคนโปรดของจางซอนแต่ตอนนี้จางซอนไม่ได้มีประโยชน์อะไรต่อประธานชาแล้ว เมื่อผู้อำนวยการชเวขึ้นเป็นรองประธานและพระเอกกลับมาทุกอย่างจะคลี่คลาย จากนั้นพ่อเลี้ยงนางเอกได้ไปหาผู้อำนวยการชเวและบอกผู้อำนวยการชเวว่าประธานชาสุขภาพไม่ดี เขาอาจจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเลื่อนตำแหน่งให้ผู้อำนวยการชเว พ่อเลี้ยงนางเอกยังบอกอีกว่าหลังจากนี้เรื่องภายในแดซานกรุ๊ปให้ปรึกษาเขาเสมอ ตัดไปที่บ้านของประธานชา กุกฮีพยายามจะเปิดตู้เซฟของประธานชา แต่เมื่อใส่รหัสผ่านกลับพบว่ารหัสผิด พ่อเลี้ยงนางเอกเห็นการกระทำของเธอเขาบอกเธอว่าไม่มีประโยชน์แล้วหยิบกระดาษที่มีรหัสผ่านในมือของกุกฮีไป กุกฮีบอกให้เขาปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับแล้วเดินจากไป พ่อเลี้ยงนางเอกนำรหัสผ่านที่เขามีและรหัสผ่านจากกุกฮีมาเปรียบเทียบ เขาพบว่ามันเหมือนกันแปลว่าตอนนี้ประธานชาได้เปลี่ยนรหัสตู้เซฟแล้ว พ่อเลี้ยงโทรบอกจางซอนว่าเขาคิดว่าพระเอกเป็นคนเปลี่ยนรหัสผ่าน จางซอนบอกกับเขาให้เตรียมตัวลงมือทำงานใหญ่ จากนั้นจางซอนจึงโทรหาหัวหน้าแก๊งคนร้ายให้ปล่อยวางเรื่องคนขับรถบรรทุกไปแล้วเตรียมตัวเริ่มแผนการครั้งใหม่ ซึ่งเขาจะตอบแทนให้หัวหน้าแก๊งคนร้ายอย่างสาสมหลังแผนการสำเร็จ เลขาของจางซอนโทรหานางเอก บอกว่าจางซอนชวนเธอทานอาหารเย็นให้นางเอกเข้าไปก่อนแล้วฮีชอนจะตามไปทีหลัง นางเอกคิดว่าจางซอนต้องการคุยกับเธอและฮีชอนเพราะที่เธอส่งรูปหลักฐานเลขาของจางซอนที่อยู่ในที่เกิดเหตุคดีซิสเตอร์และรูปพ่อเลี้ยงของเธอที่ลอบสังหารพระเอกให้จางซอน นางเอกวางแผนจะใช้รูปภาพพวกนี้เพื่อแลกกับการหย่าร้างโดยที่เธอไม่ต้องจ่ายค่าปรับมหาศาล หลังจากวางสายเลขาของจางซอนได้ส่งรูปของนางเอกให้กับใครบางคน ขณะที่นางเอกกำลังออกจากบ้าน มีบุคคลปริศนาสวมแหวนสีแดงเหมือนของแก๊งคนร้ายลูกน้องของจางซอนขับรถแอบตามเธอไป ขณะเดียวกันที่โรงพยาบาล ขณะที่พยาบาลที่ดูแลพระเอกกำลังหลับ มีชายคนหนึ่งเข้ามาและพยายามฉีดบางอย่างให้เขา แต่พระเอกกลับรู้สึกตัวขึ้นมาแล้วจัดการกับชายคนนั้นก่อนจะหันไปเห็นพ่อเลี้ยงนางเอกยืนมองเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่ที่หน้าประตู และเรื่องราวในตอนที่แปดก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ เพื่อไม่ให้พลาดความสนุกในครั้งต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ